กลับมาดูคู่มือการทำงานบ้างนะว่ามันสอดคล้องกับวิธีปฏิบัติของคุณหรือเปล่าทำกันจนเพลินไงเฮ้ยลืมไปว่าปีใหม่ก็ผ่านมาแล้วนวัตกรรมอะไรใหม่ๆก็มีเข้ามาเยอะแยะคู่มือการทำงานยังเป็นแบบเดิมอยู่เลยบางทีการ action ของเราทำแบบใหม่ไปเรียบร้อยแต่เอกสารยังอยู่เหมือนเดิมเราต้องกลับมาแก้ไขด้วยนะเพราะว่าพวก audit ต่างๆแหมพูดว่าพวกเลยทีม audit ต่างๆเวลาเขาตรวจสอบเขาตรวจสอบที่คู่มือการทำงานก่อนแล้วเขาก็จะไปสัมภาษณ์คนทำงานถ้าสมมติคู่มือทำงานไม่ได้แก้แล้วเขาสัมภาษณ์คนทำงานพูดเป็นฉากๆเลยกลับมาดูคู่มือเอ้าในคู่มือทำไมไม่มีเขียนไว้มันก็ผิดหลักการอีกดังนั้นในคลิปเนี้ยครูมาสะกิดคุณไปดูคู่มือการทำงานซะว่ามันจะต้องปรับปรุงอัปเดตอะไรเข้าไปหรือเปล่าบางทีมีงานด่วนเนี่ยเราซื้อกันด่วนได้เฉาะๆเอาของเข้าไปให้ฝ่ายผลิตฝ่ายโครงการได้ทันท่วงทีแต่ในคู่มือทำงานไม่มีบอกว่าการซื้อด่วนมันต้อง process ยังไงทุกบริษัทอ่ะมันมีเคส urgent อยู่แล้ว มันก็ต้องมีบอกไว้ให้คนปฏิบัติรู้ว่าเฮ้ยการซื้อด่วนมันจะต้องมีขบวนการแบบไหนคุณเป็นหัวหน้าจำเป็นนะคะเรื่องนี้อย่าทำงานลุยหน้าจนเพลินแต่ลืมกลับมาดูเอกสาร support ไอ้พวกนี้ก็จำเป็นนะงานบริษัทเอกสารสำคัญเช่นกันเพราะบางทีคนเข้าคนออกอย่างเงี้ยงานมันจะได้ตามระบบเขามาดูที่เอกสารอ๋อมันทำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เขาจะได้เดินงานตรงเนี้ยได้ต่อเลยกลับมาดูซะถ้าคุณคิดไม่ออกครูอยากจะเขียนคู่มือทำงานที่มันทันยุคทันสมัยตอนนี้อยากจะวางระบบงานจัดซื้อใหม่ทั้งหมดดูมันเละเทะเหลือเกินคุณไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะในคอร์สนั้นจะปูพื้นการวางระบบงานจัดซื้อให้คุณหรือคุณมีระบบอยู่แล้วแต่อยากจะ renovate มันใหม่คุณก็เรียนในคอร์สนั้นแล้วก็เอาไปสอดแทรกทีละงานสองงานจนมันเต็มระบบในคอร์สนั้นมันเหมาะกับบริษัทที่มีระบบ ไอ เอส โอ ที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือเหมาะกับบริษัทที่กำลังเริ่มบริษัท เหมาะกับบริษัทที่กำลังจะ renovate ตัวเองใหม่ไปเอาความรู้ซะมันหลักหมื่นค่ะแต่เทียบกับที่คุณจะได้กลับเข้ามาเนี่ยโอ้โหมันมหาศาลมันเทียบกันไม่ติดเลยมันใช้ได้ตลอดไปลงทุนครั้งเดียวคุณก็ใช้ได้ตลอดชีวิตไปเอาความรู้นะครูสอนจากประสบการณ์ครูแล้วครูก็สอนอย่างเข้าใจง่ายโฟร์ฟอร์มทุกอย่างครูให้ของจริงคุณไปเลยเรียนในแอปสีฟ้ากลุ่มลับเนาะเรียนได้ตลอดชีพลงทุนครั้งเดียวก็ทักไปตามที่อยู่ที่ครูให้คุณเนี่ยได้เลยครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้เนาะรักการพัฒนาตัวเองคุณเติบโตบริษัทเติบโตมีแต่ได้กับได้แล้วขอให้คุณกลับมาดูไอ้คู่มือทำงานที่ครูบอกด้วยเฮ้ยมาสะกิดคุณแล้วเอามานั่งดูซิมันจะอัพจะเพิ่มอะไรเพราะมันทำให้ คนทำงานตามระบบไม่ใช่ตามคนครูขอให้คุณทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ